วัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายสิลาบปลาดุกที่ยายหามาไว้เลยจ้า มื้อนี้ ยายจะไปย่างก่อนเด้อจ้าเด้อแฟนคลับทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ สวัสดีจ้า ยายลาบปลาเด้อจ้าเด้อ ลาบปลา แซ่บๆไปเลย ปลาที่ยายหามานั่นแหละจ้า ยายเฮ็ดหาตาทองตาทองยังไปทำธุระไปวานเขา ให้ พี่น้องอยู่ ให้ยายป้อน เด้อจ้าเด้อ ยายก็เฮ็ด ไปหาตาทองมาลาบ ยายเล่นบ้านคนเดียวเนาะจ้าเนาะ ออกหูก็ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องเอ้ย ไก่หนทาง ลาบปลาแซ่บๆเลย ยายได้มายายก็มาลาบหากินเนาะพี่น้องอีสานบ้านเฮามีแต่ไข่เห็นบ่พี่น้อง อีสานบ้านเฮาหากินหาอยากก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ลาบปลาแซ่บๆเลย ยายไปหาเมื่อวานยายก็ เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น พี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายปลาดุกเพิ่นให้ยายก็ มาลาบปลา ยายบ่ได้ไปเขาโคเขาป่าดอกจ้า เอาพวกเขาป่าก็จะสิไปหาทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกะออกบ่เนาะยายก็บ่ได้ไปดอกยายก็อยู่ แถวนี้ก็จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อยายเฮ็ดหยังก็เป็นกำลังใจให้ยาย ยายก็หาหน่อไม้ แล้วก็มาลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะ อืม ยายก็เจ็บแขนเจ็บขาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ให้ลูกเวลาอันนี้ก็ไม่ลูกไปกับตาทองเด้อเวลาเขาว่าง เวลาเขาขายลอตเตอรี่มืดเขาก็ไป กับตาทอง ยายก็ อยู่เฮือน เนาะพี่น้องเนาะลาบแซ่บๆเลย มีแต่ไข่เลยพี่น้องเอ้ย สุกยายก็ มันสุกยายก็สิกิน ย่างจนสุกได้ล่ะตัวนี้ตัวนี้ย่างจนสุกเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม เอาปลาดุกแล้วก็ให้ตาทอง เอา วันนี้ยายกะ สิซอยหอมถาตาทองก่อนเด้อพี่น้อง ซอยหอม มี ผักซี่มีผักซี่พลัง เด้อจ้าเด้อ ซอยหอมซอยจะใส่ลาบ ตาทอง
เล็กคือว่านั่น ว่ากูใส่กู
ซอยหอมเปภาษาลาวเฮาเอิ้นหอมเป ภาษาไทย บ่ซี่พลัง ใส่ผักชีจีนน้ำเลยจ้านี่ อ๋อบัดนี้ยายซอยแล้วแล้วยายกะ สิซอยหอม
นั่นในถุงยางน่ะนะให้มัน
ต้นหอม
นั่นในถุงยาง
เออจ้า เออยายก็สิ ล้างมาแล้วยายก็สิ ซอยหอมแดง หามาก็มาทำกินเนาะพี่น้อง อืม ช่วยแล้วล่ะพี่น้อง ลาบลูกเดียว เล่นบ้านอยู่คนเดียว <laughs> เออ นี่พี่น้อง เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่เอาไว้จะใส่ลาบเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกใส่
ใส่น้ำปลาแดกแล้วมันเย็น
ต้ม ด้วยจาน น้ำปลาแดกต้ม เอาลงมาเถอะ
โอ่งเลยเนาะ
ใส่ข่า ข่าอ่อนเลยจ้าเด้อ บักพริก
มันเผ็ดแน่นอน
พริกเผ็ดเออ พริกผงหอม อ่า
ใส่ชูรสด้วยพี่น้อง
ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อยผงนัวข้าวคั่วลงไป
ข้าวคั่วด้วยพี่น้อง
ฝีมือตาทองอือตาทองมาแต่ทำธุระหรือมาเฮ็ดกิน พี่น้อง <laughs> โหดอันนี้ไปวานเขาแล้วก็มาเฮ็ด
สวัสดีครับ
กินได้จ้าเด้อ เทใส่หอมลงในเสาเนาะ
เดี๋ยว
<laughs>
เสียบ
น้ำบ่มี ของเน่าหน่อย อ่ามีน้ำ
อ้าวคนละสูตรเนาะ
ใส่ส้มบักนาวด้วยจ้าเด้อ
หาเขาให้หยัง
เอาลงไป
มาในตา
เออ
เขาเลี้ยงไข่แน่อยู่ดอก
หอม ยายซอยไว้เลยจ้า ใส่หลายแซ่บหลายแซ่บน้อย
ใส่หมดแสบหมด
แต่ในคลิปก็บ่โทษจริงอย่าลืม
อืม อืม คน
เอาเขาสุกย่างบุ
พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะพี่น้อง
ก็จะได้เยี่ยม
น้ำลายใหญ่
ขาดยังเถอะ
พอดี
พอดีแซ่บๆสิ
พอดีเฉียบเลย
อ่า
แสบน้ำ
ต้องหามาเลยจ้านี่
ยอดผัก
ผักผ้า
ผักลิ้นผ่าได้พี่น้อง
ผักลิ้นผ้าตัวนี้ก็
ตัวนี้ดอกมัน
ดอก
ดอกลิ้นผ่า
นี่ก็อิหยังเท่านี่
ตัวนี้ดอกมัน
นี่เขาอื่นยังนี่
ดอกผักดอกคา
ดอกคาด้วยจ้านี่
โอ้ยต้นหอมกับบ่เอาออก
<laughs> ดอกคา ลวกใส่กันให้หมดเลยถึงต้นหอม
ใส่หมดทุกอย่างนี่ตัวยาย
เออ แซ่บๆเลยมัน เสิร์ฟได้เลยเนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้องมีลาบปลามีต้ม ต้มยำแล้วก็มีตำส้มด้วยจ้านี่นี่แซ่บๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน อืมแต่ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าโอ้ยบ่ได้กิน ให้พี่น้องเห็นดอกจ้า คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บจงติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า
ผู้ใด